สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็มีดาว พระราหู ย้ายนะครับ ย้ายราศีจากราศีเมษมายังราศีมีน ดังนั้นในเดือนนี้เดี๋ยวจะเป็นการพยากรณ์ ดาว ดวงอื่นๆนะครับ ที่ทำผลต่อดวงชะตาท่านเนี่ยในเดือนตุลาคมและจะสอด แทรกนะครับ การที่พระราหูย้ายเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปย่อยๆนะครับ เอาละครับชาว ลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดาวประจำตัวของท่านนั่นคือดาวพระพุธนะครับ ตอนนี้โคจรมายังราศีกันก็คืออยู่ในเรือนพุธได้ทั้งเกษตรและมหาอุดนะครับ นะเรียกว่าท่านเนี่ยนะฮะ ดาวประจำตัวท่านดีและท่านมีดาวส่งที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสดาวพระศุกร์นะครับ เป็นในช่วงของ การ สร้างงานสร้างหลักปักฐานนะฮะ เรือนพันธุก็แปลว่าสร้างฐานะนะครับ ท่าน จะทำได้ดีมากโดยเฉพาะในตัวท่านเองเนี่ยพลังของดาวมหาอุดมันจะส่งเสริมให้ท่านมีความกล้าในการตัดสินใจนะมี เขาเรียกมีความเด็ดขาดมากขึ้นมีความทะเยอทะยานมากขึ้นนะครับ แต่ใน การที่มาอยู่ในราศีกันนั้น ท่านจะเก็บข้อมูลโดยละเอียด นะครับดาวพระพุธจะมี เขาเรียกว่าอุปนิสัยต่างกันในเมื่ออยู่ในราศีเมถุนและราศีกัน และใน การไปประสานงานติดต่อเนี่ยดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับอยู่ในเรือนของพระอาทิตย์เนี่ยอันนี้ก็มีความโดดเด่นนะครับ ดังนั้นท่านในเดือนนี้พอท่านรู้จังหวะดวงดาวเนี่ย นะครับตัวท่านมีพลังนะครับ การตอบรับจากสังคมภายนอกหรือคู่ค้าคู่เจรจานะมันมีความโดดเด่นประกอบกับ มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สำหรับคนที่เป็นลูกจ้างก็อาจจะมี ผู้บริหารคอยสนับสนุนนะครับ คนที่ทำส่วนตัวอาจจะมี connection ที่ มีความมั่นคงมีศักยภาพในสังคมนะครับมีอิทธิพลที่จะผลักดันท่านเนี่ยส่งเสริมท่านได้ดังนั้นเดือนนี้เป็นโอกาสดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จทางด้านการงานและความมั่นคงในชีวิตนะครับขอให้ท่าน จับหลักให้ดีๆใช้โอกาสในช่วงนี้นะครับ และหลังจากกลางเดือนมาแล้วเนี่ย ดาวก็จะยิ่งทรงอิทธิพลมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะดาวพระพฤหัส นะครับได้ตำแหน่งราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์และอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีเมถุนถือว่าเป็นการดีเลยนะครับที่จะส่งผล นะครับในความสำเร็จทางด้านการงานหรือชีวิตความเป็นอยู่ที่ท่านวางแผนไว้เพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะมีพลังเต็มที่เลยนะครับในเดือนนี้ มาดูดาวพระราหู ดาวพระราหูเดิมในอยู่ลาภะนะครับคือในราศีเมษแล้วก็ทำมุมส่งมายังภพสุภะซึ่งมีดาวพระเสาร์ตั้งรับแสดงว่า ท่านเองเนี่ย ก็ใช้สติปัญญาวางแผนนะครับในสไตล์พระราหูเนี่ย นะครับมันมีการเสาะมันมีการพลิกแพลงมันมีการอะไรเพื่อความสำเร็จและในเดือนนี้ดาวพระราหูย้ายเข้ามาในภพกัมมะ แต่ถือว่าทำมุมค่อนข้างที่จะ แข็งนะฮะ กับลัคนาท่านสักหน่อยดังนั้นในงานของท่านเนี่ยมันมีเรื่องที่ชวนให้คิดหลังจากดาวพระราหูย้ายเข้ามานะครับ ดาวพระราหูย้ายเข้ามาในราศี มีนนั้นอุปนิสัยคนละเรื่องกับตอนที่อยู่ราศีเมษเลยนะครับ งานของท่านเนี่ย มันมีอะไรให้ค้นคว้าให้พลิกแพลง นะครับและท่านจะต้องออกแรงมากเป็นพิเศษด้วยหลังจากดาวพระราหูย้ายเข้ามาในภพกัมมะนั้นดังนั้นเวลาประเมินงานหรือคนที่จะเปลี่ยนแปลงงานนะครับหน้าที่การงานหรือเปลี่ยนแปลงหน่วยงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ท่านต้องเสาะให้ดีโดยเอานิสัยของดาวพระราหูเนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไปทำงานและ ดาวพระราหูมาอยู่ใน ทวิทวราศีอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีความที่จะเสถียรมันไม่มีความไปเอ๊ะคิดอย่างนี้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ไม่มีมันจะมีการพลิกแพลงตลอดดังนั้นเนี่ย การที่มาอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้ ทำให้ท่านเนี่ย เรียกว่าจะต้องใช้ พลังอันพิเศษ เกี่ยวกับงานการและอาชีพพอยู่ในภพกัมมะนะครับคือไม่สำเร็จเจริญรุ่งเรืองก็อาจจะพลาดพลั้งขาดทุนได้นะครับ ในเดือนนี้บางคนเนี่ย อาจจะเรียกว่าต้องไปพึ่งสายมูบางทีมันเรื่องอะไรเข้ามาในระบบประสาทคิดหลายๆด้านเนี่ยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่า ลัคนาท่านเนี่ยถูกแทรกซ้อนไปด้วยความผันผวนความฟุ้งไปหมดเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยบางคนนี่ก็ งงนะอาจจะไป หาพลังวิเศษเข้ามาช่วยนะครับ หรือปลุกหรือปรึกษาบุคคลในระดับสูง มาดูทางด้านการเงินนะครับการเงินของท่าน การเงินของท่านเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ ดีนะครับ ดีทีเดียวมีความนิ่งๆนะครับมีความนิ่งๆเพราะมันดาวมันส่งผลมาแต่หลังจากดาวพระราหูย้ายนั้นการเงินของท่านเนี่ยมีความเสี่ยงเสี่ยงจากตัวท่านเอง นะครับเสี่ยงจากการลงทุนเสี่ยงคือเรียกว่าเงินอยู่ในมือแล้วมันมันไม่นิ่งอ่ะมันอยากจะได้ต่อยอดอยากจะได้ทำอะไรไปเรื่อยนะครับ นะครับประกอบกับ ดาวการเงินในเดือนนี้มันก็กระทบว่า มันมีลาภผลได้มาแต่มันอยากบริโภคใช้จ่ายที่มัน ยกระดับชีวิตขึ้นหรือบางคนก็อาจจะไปสัญญากรรมหรือบางคนก็อาจจะทำให้อยากจะใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือยเกินเกินกว่าที่เคยเป็นนะฮะ นะครับเพื่อตอบสนองรางวัลชีวิตบ้างความสุขในบางบางมุมบ้างแต่ว่าการเงินของท่านเนี่ย ในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าพอหลังจากที่พระราหูย้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันคันไม้คันมืออย่างไรชอบกลนะครับมันอยากจะเอาเงินไปต่อเงินเหลือเกินนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักของท่านเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่ลงตัวอยู่แล้วมีความชัดเจนอยู่แล้วความรักของท่านเนี่ยคู่ของท่านเนี่ยก็จะส่งเสริมท่านดีเอาใจใส่นะครับ แต่ในช่วงที่พระอาทิตย์ส่งมาที่ดาวพฤหัสคือดาวปัตตนิเนี่ยนะครับก็คู่ของท่านก็จะมีความเปล่งประกายมีออร่ามากขึ้นนะครับก็ บางคนนี่ก็ อาจจะมีอารมณ์หึงหวงหึงหวงกันได้นะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ย ท่านมีความสุขกับตัวเองได้ดีเลยนะครับในเดือนนี้เพราะเนื่องจากว่าเหมือนกับว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องคู่ นะครับดาวคู่เนี่ยมันไปอยู่ในภพลาภะนะครับดังนั้นเนี่ย มี มีก็ได้ไม่มีก็ดีนะครับทำให้ท่านเนี่ยเหมือนกับมันได้ปรึกษาตัวเองในคู่คิดตัวเองเหมือนกับมีความเป็นคู่ในตัวเองแต่มีความสุขและความสมบูรณ์ลงตัวได้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้ก็ถือว่า ดาว อยู่ในเกณฑ์บวกบวกนะครับที่มีอิทธิพลบวกบวกนะครับในส่วนไหนที่ต้องระมัดระวังก็ ระมัดระวังตามอิทธิพลของดวงดาวนะครับเอาละครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนโชคดีมีความสำเร็จทุกๆท่านครับสวัสดีครับ